เป็นมดส้มหางต่ำๆ หางนี้หางต่ำขนาด ก็ใหญ่อยู่ บ่ฮู้จะมีไข่ว่าบ่มีไข่ นี่เราจะลองจิผ่อสักหน่อย เราก็จะลงมาใส่ถาดเลยเนาะ ก็ไข่เต้งมดส้มงามๆ ก็ลุงวัตรได้มาเซาะสิบนดอยแหมวันนึ่ง วันนี้มาคนเดียว โอ้ มาขึ้นมาบนดอยจัดไก๋ ก็ได้หมอกปอกิ๋น ได้เต้งมดส้มหมอกปอกิ๋น ลุงวัตรก็จะออกเมือก่อน ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัตรปาไป โดยลุงวัตร เกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชมไปเซาะสิไข่มดส้มของบนดอยแหมสักวัน ก็ก๋านเซาะสิมดส้ม หรือว่าไข่มดแดงจะเป๋นอย่างใด เฮาจะได้บ่ได้ในวันนี้ ลุงวัตรขอเจิญท่านผู้ชมฮับชม แล้วก็ไปสิไข่มดส้มพร้อมๆ กั๋นกับลุงวัตรได้เลยครับ ก็ในช่วงของก๋างเดือนมีนาคม 2567 ละ โอ้ ผ่ออากาศหมอกควันก็นักขนาด ผ่อตังลุ่ม ก็ตี้เฮาเกยหันวิวงามๆ สวยๆ งามๆ ก็ต๋อนนี้ก็เต๋มไปด้วยหมอกควัน ก็เป๋นประจ๋ำทุกปี๋ในช่วงของหน้าแล้งก็จะมีหมอกควันเกิดขึ้น เฮาหันก็มืดไปหมด บ่ใจ้เหมยหรือว่าหมอกตี้ลงในต๋อนเจ๊า ต๋ามปกติกู้เตื้อตี้เฮาหันว่าเป๋นเหมยเป๋นหมอก แต่นี่คือเป๋นหมอกควันกับ PM 2.5 บรรยากาศสวนตังลุ่มก็ลำไยมะม่วงก่ำลังบาน ส่งจ่อดอกบานกั๋นอยู่เต๋มสวน อ่างเก็บน้ำก็ยังมีน้ำอยู่ ลุงวัตรก็จะปาท่านผู้ชมขึ้นไปบนดอยแหมสักวัน ก็เพื่อไปหาไข่มดส้ม ก็ 2-3 วันนี้ลุงวัตรก็ว่าง หลังจากไปแป๋งห้องหื้อหลานสาวแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูผึ้งก็ยังบ่มีน้ำหวาน เซาะมดส้มเหียก่อน โอ้ นี่ลุงวัตรจะปาท่านผู้ชมขึ้นไปบนดอยกั๋นเน่อเนาะ มดส้มก็มีบนดอย แถวป่าตังลุ่มก็บ่มีละ อ๋อ นี่ลุงวัตรจะปาท่านผู้ชมขึ้นไปตังบนดอย ก็ก๋านเข้าป่าหาไข่มดส้มของลุงวัตร วันนี้ก็มาคนเดียว ก็ป้าลองบ่ได้มาตวย ก็เพราะว่าลุงวัตรจะเข้าไปไก๋เหียหน่อยนึ่ง เพราะว่าต๋ามใก้ๆ เฮาก็สิกั๋นมาละ แล้วก็ลุงวัตรก็ได้ห่อข้าวมาตวย คือเฮาจะขึ้นเข้าไปในห้วยตี้มันไก๋จากบ้านลุงวัตรเหียหน่อย ประมาณสักกิโล กิโลป๋าย ก๋านเดินทาง ก็หน้าแล้ง ใบไม้ก็ตกทับถมกันขนาด หันว่าใบไม้ทั้งนั้นเลย การเตียวตางหรือการไปในป่าก็อุกเหียหน่อย เพราะมีใบไม้หล่นนัก ก็เป็นบริเวณที่ลุงวัตรเกยมา ตางที่ลุงวัตรเกยมาเซาะเห็ด บริเวณนี้ลุงวัตรก็มาเป็นประจำ แต่วันนี้จะเข้าไปเลิกเหียหน่อยบ่ได้ ก็จะค่อยๆ เตียวขึ้นไป อ๋อ นี่ลุงวัตรจะปาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในที่มีฮางมดส้มนักๆ กับตี้ลุงวัตรเกยสิมาก่อนๆ เราจะเข้าไปทางในสักหน่อยเนาะ ก็เมื่อถึงในห้วย ก็อุปกรณ์อย่างแรกที่ว่าจะนำท่านผู้ชมมาฮู้จักก็คือ ก็ไม้ส้าวสำหรับสิมดส้ม หรือว่าไม้ตี้จะใจ๊ไปสิมดส้ม ไม้ส้าว ก็ตังเหนือก็ฮ้องไม้ส้าว ลุงวัตรก็ไปปาท่านผู้ชมมาในบริเวณห้วย ก็มีต้นไม้ข้าวหลาม ต้นไผ่ข้าวหลาม ก็นักขนาด ต้นใหญ่ๆ ก็มี สูงๆ ใหญ่ๆ ยาวๆ มีหมด แต่เฮาจะเลือกตัดเอาต้นตี้แห้งๆ หรือว่าต้นตี้ต๋ายแล้ว ต๋ายครับ ก่อ ก็เพื่อความเบา และก็เฮาจะบ่ได้ตัดต้นไม้โดยพร่ำเพรื่อ ว่าได้ตัดมาละ ก็เล่มไม้ส้าวยาวประมาณสัก 5 เมตร ก็ในบริเวณห้วยก็จะมีต้นไม้ตี้สูง ก็ฮางมดส้มก็จะสูง เขาก็ใจ๊ไม้ส้าวตี้สูง แล้วก็ยาวเหียหน่อย ไม้เลอะในห้วย แต่เฮาจะตัดเล่มเดียว เอาเล่มเดียวแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปสุดห้วยเลย หรือว่าจะลากไปตวยหมดตี้เฮาไปสิ อ๋อ เฮาได้ไม้ส้าวแล้ว เดี๋ยวก็จะไปขึ้นไปทางบนตี้มีฮางมดส้มกั๋นเนาะ เอ้า ยาวขนาด ยาวขนาด ไม้ส้าวลุงวัตร ยาว ก็เล่มน้อยแล้วก็แห้งตวย ก็เบา เพื่อความเบา ก็เมื่อมาถึงบนดอย เราก็เซาะมดส้มขึ้นมา เฮาก็ฟันไม้ส้าวมาเรียบร้อยละ ได้ไม้ส้าวตวย แล้วก็มาปะมดส้มละ ไม้ส้าวก็มีมาละเนาะ เกี่ยวมาละ มดส้มก็สูงหน่อย ก็มีต้นนี้มีสองสามฮาง สังเกตว่ามีสองสามฮาง ฮางนี้ก็มีฮางนึ่ง อันในเปิ้นแหม เอ้า มันก็สูงอยู่ เดี๋ยวก็ลุงวัตรก็จะลองจิผ่อก่อน เอาไปสิผ่อเนาะ ก็อุปกรณ์ตี้ลุกมาจากบ้าน ตี้ไปสิก๋วยเตี๋ยวเตื้อก็มีเป๋นกระสอบ เฮาจะมัดกระสอบเข้าไปในป๋ายไม้แส้ว ก็เพื่อความสะดวกในก๋านเก็บ แล้วก็เข้าตี้แคบๆ ได้ กระสอบก็ง่าย เฮาเย็บกระสอบเป๋นตี้ใส่สำหรับมดส้ม ก็มีข้าวแป้ง แป้งข้าวเจ้า เพราะว่าก็เตรียมแป้งข้าวเจ้ามาตวย ก็เพื่อซับน้ำส้มตี้มดส้มฉีดออกมาจากก้นของมดส้ม ก็เพื่อหื้อไล่มดส้มตวย ว่าเตรียมอุปกรณ์สักกำ เดี๋ยวจะสิกั๋น ใส่ข้าวแป้งลงไปในกระสอบก่อน โอ้ แก่ นักแก่ละ ลองสิผ่อก่อนเน่อ เราจะลองสิผ่อก่อน ปึ๊บ ลงมา ลงมา โอ้ ลงมาสิลงมาแล้ว เทใส่ถาดเลยเนาะ ไปของมัน เทใส่ถาดเลยเนาะ โอ้ ได้นักอยู่ ได้นักอยู่ นักอยู่เนาะ โอ้ ถอกลงมาละ งดกับใส่ถุงมือมา เตรียมถุงมือมาพร้อม โอ้ แม่มันนัก แม่มันนัก เอาแม่มันออกเนาะ ใบไม้ใบหญ้าออกก่อน ก็ได้อยู่ เราจะเก็บเล็กผสมน้อยกั๋นไป ปล่อยแม่มันไต่เอาก่อน โรยข้าวแป้งในก๋านไล่แม่มดส้มออก แล้วก็จ้วยซับน้ำตี้มดส้มขับออกมาตวย โอ้ วิธีนี้ก็จะบ่ทำหื้อแม่มดส้มต๋าย แม่มดส้มก็จะเตียวขึ้นไป เอาแป๋งฮางใหม่ต่อไปได้ หรือว่าขอย้ายกั๋นเนาะ ขอย้ายมากั๋นเนาะ ย้ายมาก่อน ย้ายมาก่อน ก็ยากอยู่ในการแยกไข่ออกจากแม่ของมดส้ม ต้องมีความชำนาญแล้วก็ทำให้ถูกวิธี แม่บางส่วนแล้วออกหมดแล้ว เราจะฟัดโดยใจ๊ลมเป่าจ้วย นี่เราจะเอาหื้อแม่มันไต่ออกก่อน โอ้ แล้วมันจะฟัดสักกำกั๋นเนอะ แม่มันออกแล้วเนาะ เอาแม่มันออกไข่ไปครับ การแยกแม่ออกจากไข่มดส้มก็ยากหน่อย เพราะว่าต๋ามธรรมดาว่าจะใจ๊แรงลมในก๋านจ้วยตวย ว่าขอใจ๊แรงลมจ้วยกำเน่อ ไข่ก็เต้งอยู่ ก็ได้พอนักของอยู่ เราจะฟัดแม่มันออกเสี้ยงๆ ก่อนเนาะ ก็เมื่อเอาฟัดแม่มดส้มออกหมดละ ก็จะได้ไข่มดส้มตี้เต้งๆ ก็จัดงามอยู่ ก็หางนี่ก็งาม ก็เต้งก่ำลังพอดี ว่าก็เตรียมข้องมาตวย วันนี้นะ ใส่ข้องก่อน สิคนเดียว ฟัดคนเดียวก็อิดหน่อย เดี๋ยวจะใส่ข้องก่อนเนาะ มาเตรียมข้องมาตวยเรียบร้อย โอ้ ได้นักอยู่ ได้นักอยู่ นักอยู่ ไข่ก็งามๆ อยู่ นี่มันจะเก็บใส่ข้องก่อนเน่อเนาะ เทใส่ข้องก่อน เก็บใส่ข้องทั้งหมดเลยเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อย ได้ละเนาะ ครั้งแรก เซาะสิต่อไปแหมเรื่อยๆ ก็เพราะวันนี้จะได้นักกว่าตี้จะปาไปตาง ก็จะปาไปตางบนดอยแหม ตี้ปอจะมีมดส้มเฮาสิ ปะปะ แถมฮาง ก็ฮางต่ำๆ แม่นักขนาด โอ้ ฮางต่ำ ฮางต่ำ บ่ปอสูงเต้าใด บ่จากดินก็บ่สูงเต้าใด เดี๋ยวเราจะลองสิผ่อก่อนเนาะ สิแล้วเราจะลองมาถอกผ่อ ก็ว่ามันจะมีไข่ก่อ จะสิสักกำเน่อ สิลงมาละ ก็ได้อยู่ โอ้ แม่ก็นัก เดี๋ยวว่าจะถอกมัน โอ้ย ถอกใส่ถาดกันนะ โอ้ ถอกใส่ถาดละ มีไข่ของอยู่ แต่ก็เป็นเพ้อ เป็นเพ้อละ โอ้ เป็นเพ้อไปนัก เดี๋ยวก่อน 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 อ๋อ ใส่ถุงมือเรียบร้อย นี่มันนักตอนใด มันเป็นเพ้อไปนัก ทางนี้เป็นเพ้อละ หันมาเป็นเพ้อขนาด เป็นเพ้อไปหมด ไข่ก็มีพ่อง เอาใบไม้ออกก่อน ใบไม้ออกก่อน พอเพ้อก็จะไปเป็นนางพญา อันนี้ปี๋ถัดไป มันจะมีปีกบินไป ก็เป็นการแพร่พันธุ์ของมดส้มแหมอย่างนึ่ง ว่าจะฟัดใส่ข้องหื้อกำเน่อ ฮังนี่สิลงมาละ ปัดตะสูง แต่ก็ยังมีไข่อยู่ มันสูงล้ำไป นี่ว่าจะขอถอกก่อน ต๋ามสิมันสิบ่ได้ มันเป๋นตะลิ่งตะลาย แต่ตี้มันก็เจ๋งตวย สิมาจากข้างบน โอ้ บนบ่ แค่หน่อยได้ละ ตี้จะถอกผ่อกั๋นเน่อเนาะ ว่าจะถอกผ่อกั๋น ขอถอก ถอกกำ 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 โอ้ ว่าจะถอกผ่อกั๋นเน่อ มันเป๋นตะลิ่งตะลายหั้นนะ เนาะ ขอใบไม้ออกมาตรงนี้ก่อน โอ้ ยังหนักอยู่นะ โอ้ ปึ๊บ เนาะ ถอกกั๋นเนาะ โอ้ ก้อยๆ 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 ถอก ก้อยๆ ถอก โอ้ ฮังนี้ได้นัก ฮังนี้ได้นัก ไข่ก็หมกงามจ้ะ ไข่ก็หมกงามอยู่เน่อ ออกเป็นพวกเป็นอย่างพอดีเนาะ แม่มันนัก แม่มันนักมันหลาย โอ้ ฮังนี้เต่ง ฮังนี้เต่ง หมกงาม เอาขี้เหงื่อออกก่อนเนาะ ขี้เหงื่อใบไม้ออกก่อน มาคนเดียวละ มันได้สิตวย ฟัดตวย ห่อตวย ตี้มันตี้ดอย ก็เป๋นตะลิ่งตะลาย เนาะ เดี๋ยวเฮาจะแทงเข้าแป้งไปสักหน่อย เพื่อไล่แม่มันออก ก็เฮาใส่ข้าวแป้ง ไล่แม่มันออกแล้วก็ทำให้ความชื้นหรือว่า กรดตี้มดส้มปล่อยออกมา มันข้าวแป้งดูดซับไปเหีย มันก็จะแห้ง จะบ่ทำให้ไข่ติดกั๋น ก็พัฒนามาจากขี้เถ้าเนาะ แต่ก่อนคนบ่าเก่า สมัยบ่าเก่า เปิ้นก็เอาขี้เถ้าเอา ในก๋านขึ้นมด สิมดส้ม ขี้เถ้าไฟพ่อง อันนั้นพ่อง อะหยังก็ ตี้ดั่งไฟเนาะ ดั่งตี้เปิ้นเผาเฟืองเผาหยัง นี่เฮาเอาลูกมดส้ม มดส้มก็จะบ่ไต่ เฮาก็ แต่สมัยบ่าเดี่ยวมันก็พัฒนาหน่อย เขาเอาข้าวแป้งใจ๊แตนข้าวแป้งได้ และแหมอย่างนึ่ง ข้าวแป้งก็บ่มีพิษมีภัยหยัง บ่มีอันตรายหยัง คือเฮาก็สามารถกิ๋นได้อย่างสบาย เมื่อแม่มดส้มมันโดนข้าวแป้งก็จะออกมา แต่ก็บ่ทำหื้อแมงส้มต๋าย มดส้มก็จะออกไปขึ้นต้นไม้แล้วก็จะแป๋งฮางใหม่ในช่วงของต่อๆ ไปแหม โอ้ ได้นัก ได้นัก นัก ได้นัก เดี๋ยวจะปล่อยแม่มันออกเสี้ยงๆ ก่อนนะ นี่ว่าจะปล่อยแม่ออกเสี้ยงๆ ให้ไปย้ายตี้ไป โอ้ ย้ายตี้ ย้ายตี้ ก็อาจจะแตกต่างกั๋นไป บางตี้บางแห่งก็อาจจะใจ๊น้ำ ในก๋านเอามดส้มลงน้ำ แต่จะทำหื้อมดส้มต๋าย แต่มดส้มก็จะออกเหมือนกั๋น แต่ก็ทำหื้อไข่นี่เปียะ ก็ยากต่อก๋านตี้เฮาจะเอาแม่มันออกหมด เดี๋ยวจะขอฟัดกำเน่อ เฮาฟัดแม่มดส้มออกบางส่วนละ ก็จะเหลือแม่ตี้เป๋นเพ้อ ก็คือเป๋นนางพญาตี้จะบินไปผสมพันธุ์กับมดส้มตั๋วปู้ต่อไป เฮาก็จะปล่อยมันออกไปก่อน เก็บออกไป ปล่อยมันในป่านี่ บ่เอาไปตวย ก็เพื่อบ่หื้อมันต๋าย ก็ฮางนี่ก็ได้นักอยู่ นี่ว่าจะขอโรยข้าวแป้งสักหน้อยเนาะ ก็เพื่อบ่หื้อไข่ติดกั๋น เพื่อความบ่หื้อไข่มันติดกั๋น เฮาจะเก็บไว้ในข้อง บ่หื้อแม่มันขบไข่ตวย ก็จะใส่แม่เพ้อมันออกก่อน ให้พ่อง ก็ตอนนี้ก็เศษดินเศษหญ้าบ่มีละ ก็เหลือแต่ไข่งามๆ ก็สิมาสองสามฮาง ก็ฮางนี่ก็ได้นักเหลือเปิ้น แล้วก็งามเหลือเปิ้น ก็คือไข่ก่ำลังเป๋นงุพอดีพอดี หันว่าไข่ก่ำลังบกงาม พอดีพอดีเลย อันตี้เป๋นงุก็มี อันตี้สีดำๆ ก็ยังมี แต่เป๋นสีขาวก็เป๋นส่วนใหญ่ ส่วนนัก ว่าจะเก็บใส่อันนั้นก่อนเนาะ เก็บใส่ข้องก่อนเน่อ โอ้ ขอบคุณเจ้าตี้เจ้าตางจัดนักเนาะ นี่เนาะ ได้มดส้มจัดนัก จะเก็บใส่ข้องก่อน ก็ในข้องเฮาก็ได้พ่องละ มีพ่องละตี้ได้มาก่อนหน้านี่ แล้วก็หางนี่แหมจัดนัก จะใส่เปาะกั๋นรวมกั๋น แล้วก็เอาไปฝัดบ้าน หมดก็หื้อป้าลองฝัดบ้าน จะเก็บรวมๆ กั๋นไว้ก่อนเน่อ ก็คันเดียวลุงวัตรก็จะปาท่านผู้ชมไปแหมสักหน่อย ก็เพื่อสิไปตังหน้าสักหน่อย แล้วก็จะออกเมือบ้าน ก็เลาะขึ้นห้วยขึ้นมา ก็พดหนตางตี้จะเมือบ้าน ตะวันก็บ่ายนักแก ก็บนดอยก็มีลมอยู่ แต่ก็บ่ฮ้อนสักเต้าใด ก็มีลมเย็น ลมเย็นสบายอยู่ แต่ลุงวัตรก็จะออกเมือก่อน เพราะว่าบ่ายละ น้ำลุงวัตรก็เหลือบ่นักเต้าใด ก็ห่อน้ำมาตวย ก็เหลือหน่อย แล้วก็มีน้ำหวานให้หน่อย ก็ยังเหลืออยู่ ก็มีกล้วยสองสามแก่น ก็เดี๋ยวลุงวัตรจะลองถอกดูมดส้มก่อน เอาข้าวแป้งใส่มดส้มให้กำนึ่ง เพราะว่าเฮาจะได้นักเต้าใด แล้วเฮาจะออกเมือ โอ้ เฮาจะถอกของมดส้มก่อน เฮาถอกมดส้มก่อน โอ้โห ถอกมา สิมาวันค่ำละ มันก็จะยัดกั๋นในข้อง เต็งกั๋นพ่อง นี่ว่าจะเอาข้าวแป้งใส่ก่อน ก็เพื่อหื้อมันดูดซับ บ่หื้อมันติดกั๋น บ่หื้อไข่มันติดกั๋น ใส่ข้าวแป้งแล้วก็จะฟัดหื้อหน่อยๆ มัน อันตี้มันติดกั๋นก็เป๋นก้อน ไข่มันแตก เป๋นไข่เต้งก็จะแตกพ่อง เฮาเอาข้าวแป้งใส่แล้วเฮาก็หื้อมันเข้ากั๋น ฟัดหื้อมันเข้ากั๋น หื้อมันได้ติดกั๋น โอ้ ก็ได้นักนักแกอยู่จ้ะ ได้หมอกปอกิ๋นอยู่ ก็เป๋นก๋านหาอยู่หากิ๋น ต๋ามบนดอย หน้าเห็ดเฮาก็เซาะเห็ด นี่งามๆ ไข่มดส้มงามๆ หน้ามดส้มเฮาก็เซาะมดส้ม เฮาจะเก็บใส่ข้องเหมือนเก่าแล้วก็จะออกเมือ ก็ได้นักอยู่ ได้จัดนัก ไข่เต่งๆ ร่อนๆ เพราะมันเป๋นเดือนมีนาคม 2567 ละ มันเต่ง น้ำส้มก็เต่งขนาด บางตี้ก็จะเป๋นเห่อละ ก็คือจะเป๋นออกปีกบินได้ อันนี้ก็คือจะออกปีกละ เกือบจะบินได้ละ ปอกกิ๋นอยู่ ปอกกิ๋นอยู่ ก็คงบ่ายละ คงบ่ไปเซาะหา ก็คงบ่ตันละ ลุงวัตรก็จะออกเมือก่อน เฮาก็จะออกเมือก่อน ตางเมือบ้านก็เตียวประมาณสัก 30 นาที ถ้าว่ามันเป๋นขาลง ลงดอยก็บ่เมินเต้าใด ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดนักจัดหลาย ตี้ติดต๋ามฮับชมในช่องของลุงวัตร เกิดเมินมาโดยตลอด ก็อย่างใดเหตุนี้ก็ขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม ก็เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัตรตวย หรือหากว่าใผมีข้อเสนอแนะอย่างใด ก็แสดงความคิดเห็นมาได้ในช่องของวัตร เกิดเมิน ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดนักครับ